เอาใครนักศึกษาใหม่
ใครยังไม่เขียนใครยังไม่เขียน
ยกมือ ที่สกลนครนะครับ ไปเที่ยวสกลไปกิน โคขุน มีหลายอย่างนะครับแล้วก็บอล นะครับแล้วก็เปตอง เล่นเป็นเล่นแบบใดเล่นแบบอยู่ในมือถือ
ฝ่ายวิชาการนะครับประจำก็นะครับก็จะมีหลากหลายภารกิจด้วยกัน ฝากนะครับ ตัวไหม
เอาไปยืนขึ้น หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง เอาครับ หนึ่งครั้ง
ไม้ลาน เออ ก่อนจะที่จะตั้งอุทยานก็เอาป่าดงลานนี่แหละ ปี 2500
เห็นแล้วบ่อยากเมื่อเชิญไปจากเทือเบิ่งอยู่ขอนแก่นยันแต่มีแฟนหมอลำ หมอลำสัก
ปลาไม้ใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ วาดออกมาที่เราถ่ายรูป
ถ้
และผู้โชคดีที่จะได้รับ เปิดใหม่อีกที
มาสองคนหนึ่ง
ไปจะมีที่นอนเนี่ย เห็นไหมครับของใครไม่ได้ จากต้นขี้เหล็กภาษากลางก็เรียกว่าต้นขี้เหล็ก ภาคใต้ ผู้ขึ้นมาสองข้างจะมีกิ่งอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีใบสลับ ไป นะครับบางอย่างก็ต้นมะกรูด
สองสามมองกล้องหน่อย
ต้นมะกรูด ตัวบริเคียนไปเนี่ย ไปถอพอลุงยูเนียนกันเลย
หนึ่งสองสาม
เงินจ้างมันยังบอกว่าไม่ปาก
สอง หนึ่งสองสามครับ
ทุกคนนะคะที่ว่าเรามาอยู่
อิหยังวะ อิหยังกันน่ะ อิหยังกันน่ะผู้ใดอยู่เนี่ยหั่น
บ๊ายบาย